สวัสดีครับ ผมคเชนเหล่าแสวงชัยกุลเป็นผู้จัดการทั่วไปศูนย์รวมรถยนต์ Best Service ครับ Best Service เปิดดำเนินการมาปีนี้เป็นปีที่ สิบห้า แล้วนะครับ เราขายรถยนต์จะเน้นที่อายุรถ สามถึงห้า ปี โดยที่ยังเป็นรถที่มีสภาพใหม่ ใกล้เคียงป้ายแดง ยังมีwarranty ศูนย์ สาม ปีหรือแสนกิโล แล้วก็จะต้องเป็นรถที่มีประวัติเจ้าของเดียวตั้งแต่มือแรกมา Best Service เรา มีความชัดเจนในแง่ของการที่ให้พนักงานขายให้ความให้ข้อมูลกับลูกค้าเกี่ยวกับตัวสินค้า รวมถึงลูกค้าบางท่านที่ยังดูลูกค้าดูรถแล้วยังไม่เกิดความมั่นใจ เรายังมีบริการแนะนำดูรถนะครับ เพื่อให้เกิดความสบายใจ แล้วลูกค้าสามารถตัดสินใจซื้อได้ ตามสโลแกนดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้ของเรานะครับ เรามีบริการสินเชื่อที่ครอบคลุมทุกความต้องการของลูกค้า เพื่อตอบสนองโอกาสในการเช่าซื้อลูกค้าให้หลากหลาย one two car ในยุคปัจจุบันเนี่ยผมถือว่า one two car มีการพัฒนาจากเมื่อก่อนมาเยอะมาก ซึ่งเราก็เป็นลูกค้ากันมาเนิ่นนานนะครับ การพัฒนาของ one two car เนี่ยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็พยายามที่จะ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้กับลูกค้าที่เป็น dealer เอง แล้วก็ในส่วนของลูกค้าที่ค้นหารถมือสองคุณภาพดีนะครับ one two car นับเป็นเว็บไซต์แรก ๆ อันดับต้นๆของประเทศไทยที่ลูกค้าจะนึกถึงในการที่ลูกค้าจะนึกถึง one two car แล้วก็search หา Best Service ก็เป็นเรื่องง่ายจากระบบของ one two car ระบบหลังบ้านเนี่ยในการหาความต้องการของลูกค้าแล้ว แล้วเมื่อเราได้รถมาเนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายรูปใส่ข้อมูลเพื่อที่จะเสนอขายให้กับลูกค้าที่มีความต้องการรถรุ่นนั้นๆ ได้ในทันที ทาง Best Service ของเราเนี่ยมีความพร้อมในการให้บริการทั้งในแง่ของตัวสินค้าที่มีคุณภาพ รวมถึงบริการหลังการขายที่เราคำนึงถึงความสำคัญในแง่การนำไปใช้ของลูกค้าในแต่ละท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดกลับไปเมื่อก้าวเข้ามาที่ Best Service ครับ สำหรับผมง่ายๆนะฮะผมรู้สึกว่า one two car ก็ยังเป็น หนึ่ง สอง ขาย นะครับ